สำบายดีสบายดีสวัสดีครับพบพ้อกับบ่าวจอนนี่และก็เจ๊พอลล่าอีกแล้วพี่น้องหน้าตาดีมีนาเฮ็ดให้กินแซ่บมื้อนี้ขอเสนอเมนู ผัดกะเพราปลาพี่น้องแล้วก็ต้มยำปลา
สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อนี้กา ของเศร้าเนี่ยไปใส่ไปไหลมองได้ปลาหนูมาพี่น้อง ปลาหนูเป็นปลาที่แซ่บเลยพี่น้องคล้ายๆกับปลากดคังนั่นแหละจ้า นั่นก็จะเดินเมนูต้มยำแล้วก็ผัดปลาจ้ะพี่น้องผัดชาหรือว่าผัดกะเพรานั่นเอง
แม่นผักอันนั้นผักกะเพราก็งามงามพี่น้องหลายๆขึ้นเองหรือปลูกนี่เจ๊
มันขึ้นเองได้
แม่นพี่น้อง
ผัดกะเพราผัดกะเพราธรรมศาสตร์
แม่นพี่น้อง
อุตส่าห์ว่าจะออกมาเก็บเห็ดฟางมันฝนบ่ตกห้ามมันเลยบ่ออก
แม่นว่าสิเก็บเห็ดฟางไปใส่ต้มยำพี่น้องเอ๋ย
เลยได้ผัดกะเพราไปแทน สิทอดกรอบจังผัดปะวะทอดก่อนจะผัด
ฮะแล้วแต่
ผัดเนี่ยมันได้กินบ่อยแล้วเอาไปทอดกัน
แล้วแต่เด้อพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศเมเมนูสวยพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็เริ่มหิวอีกแล้ว
อาหารราคาแพงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปลาดิกาเป็นราคาเด้อโลละสองสามร้อยโลละสองร้อย
แม่น แต่ว่าเราก็บ่ได้ซื้อแม่นบ่ล่ะเราไปไล่เอง
แม่น เอาหาเองพี่น้องปลากับปลาราคาแพง
แม่น
ทุกคนที่ผัดและต้องใส่ผักกะเพราหลายๆ
มักคือกันพี่น้องใส่หลายค่อยหอมข้อยยังตำดอกมันใส่พู้นตั่วข้อยเฮ็ดนะผักกะเพราก็งามงามพี่น้องเอ๋ย
น้องที่ใส่สุดไปวิ่งนะจ๊ะ
เจ๊พลากับเจ๊สุดพร้อมวิ่งพร้อมออกกำลังกายพี่น้อง
เราไปฉีดวัคซีนมาบริฉีดคนหลาย
พุ่น วิ่งลงทุ่งนาพุ่นเจ๊พอลล่าป่าเข้าพุ่น
เราไปวิ่งไปวิ่งอยู่ป่าเขาบ่
อืมแม่นจะได้ก็ขอขอบใจอันทางเอื้อยนิโคนำเด้อเพิ่นอันฝากเงินมาร่วมบริจาคให้ประตูโขงพี่น้อยพี่น้องเอ๋ย
เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์จากพี่น้องคนซอยทบทบทุนสร้างประตูคงมันก็ซอยมาผ่านบ่าวจอนนี่จ้ะสุดท้ายบ่าวจอนนี่ก็ได้เป็นสะพานบุญละจ้ะพี่น้องจ้า
แม่น แม่นได้บุญนำกันสาธุเด้อพี่น้องเด้อ
ได้บุญได้กุศลน้ำกัดจ้ะ
แม่นเพิ่นอันละกามือมอบก็สิไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวทามอบเธอเดียวทาไปเอายอดมันหลายทางอยู่
แม่น แม่นถ้ายอดหลายแล้วก็มอบก็สิบันทึกไว้ว่ามีชื่อผู้ใดแล้วก็ยอดเท่าใดผู้ใดเท่าใดเท่าใดเพื่อความชัดเจนพี่น้อง
ไปพอแล้วลายแล้ว
พี่น้องตอนนี้เราก็สิกลับบ้านไปเฮ็ดอัน
คุดอีกอย่างนั้นนะ
ผัดกะเพราพี่น้องพี่น้องไปเก็บผักมาแล้วเราก็มาเฮ็ดมื้อนี้ก็พ่อครัวแม่ครัวก็หลายคนเด้อพี่น้องช่วยกันเพราะว่าหิวข้าวแล้ว
ไปฉีดวัคซีนก็ยืนเมื่อยซื้อสองมื้อเฮาบ่ได้ฉีด
โอ้พี่น้องมื้อนี้อันอ้ายพี่สาวเพิ่นก็โซหุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
ฮ้อน
<laughs>
อากาศร้อน
เป็นตาโซดอกบ่คือเฮาดอกเฮาล่ะนั่งลงแล้วขี้โพ่นกองอยู่ <laughs>
น้ำรถพี่น้องเลยบ่ฮวนบ่อันเอียงก็
เอฟ ซี เพิ่นก็หลายอยู่ได้ เอฟ ซี อ้ายปีศาจ
บ่สงวนลิขสิทธิ์ดอก
น้ำมันเบิดบ่
เมียเพิ่นว่าบ่คือว่าลิขสิทธิ์ว่าซั่น
ฮะ
จากเด้อเบิดแล้ววะ
มีน้ำมันเก่าอยู่บ่
ยัง
ปลาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
หมดแล้วบ่
ปลาตัวเดียวเฮาก็สิเฮ็ดต้มยำแล้วก็สิเฮ็ดอันผัดซ่าพี่น้อง
ไปซื้อน้ำมันกัน
เจ๊พอลล่าบ่ว่าสิคนเพิ่นผัด
แม่น
พี่น้องเอ้ยพ่อครัวแม่ครัวหลายคน
ผู้ชายดอกหา
พี่น้องเอ้ยมืออาชีพ
เขาในในนะ
คนไปใส่
คนคือเรือนน้อยนะ
สองคนหา
สองคนหาได้ เอาแม่
<laughs>
หาจะได้สองคนหา
<laughs> โอ้เราว่าเกีย
คนละหาก็บ่ไหวเด้อ
โอ้ย
พี่น้องมืออาชีพ เพิ่นเฮ็ดน่ะง่ายๆ
เอาขึ้นเบิ้เทือนน้อยเบิ้หัน
ท้องมันนะสุดแซ่บมันท้องมันเลยเนาะมัน พี่น้องคันกินปลาจอนนี่ต้องได้กินท้องเลยพี่น้องต้องได้กินท้องกับตา อย่างอื่นบ่สนใจ
อันนี้ชุบแป้งทอดผัด
เนาะซุปแป้งทอดก็สิเลิศอยู่
แซ่บ
ฮะ
ว้าแซ่บกว่าหมูเบิดในประเภทปลามัน
ปลาอีหยังก่อนนี่
ปลาหอยปลาหนู
ก็ก็เบิ่งกันท้องมันเด้เบิ่งซีนมันหั่นเด้
เรียกปลาหนูมันหัวมันคือหนูเนาะ อันเดียวมันหนูแล้วหัว
โอ้ หัวมันคือหนูเฉพาะเอิ้นปลาหนูพี่น้อง
ปลาหนูครับ
มันกินหอยเนาะปลานี่เนาะ เอาแล้วบัดนี้อันมันคายออกบ่กาบมันบ่ละลายนะ
มันออกไปแล้ว
โอ้
มันก็กีออกได้มันก็ได้ ตายจนหอยแล้วมันหอมันนักท้องมัน มันถึงมองมันไปไป
เนาะ
มันฆ่าท้องมัน
<laughs>
ฮะ
สุดแซ่บน้ำปลานี่เด้อพี่น้องเด้อ
ยัง
กิโลนึงก็แพงเติบเลยนี่ กิโลเท่าไหร่ก็
ห้าสิบพัน
โอ้พี่น้องกิโลนึงห้าสิบพันกิโลนึง
กิโลห้าหมื่น
กิโลนึงห้าหมื่นเลยพี่น้องเอ้ย
เคยกินมากิโลห้าหมื่น
ห้าหมื่นกะเงินบาทกะ เกือบสองร้อยเนาะ
ร้อย ร้อยกว่าบาท
แล้วก็บาทเกือบสองร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
ตัดกัน
ตัวนี้ได้อยู่ดอกเนาะ
เห็นบ่
ได้ฮอดสองโลอยู่บ่
บอกเขาแล้วบอกไว้อยู่ใส่นะ
ได้เป็นแสนเลยพี่น้องกันไปขายตัวนี้นะ
บอก คือบอกเขาเอาไว้อยู่ใส่
โอ้ยเพิ่นเอาไว้เพิ่นน้อยเบิด
พี่น้องซีนก็เป็นตาแซ่บให้ อันนี้เอ็ดเครื่องเดียวเลยพี่น้องเครื่องนึงเขาก็ไว้เอ็ดกินตอนแลงพี่น้อง นี่เครื่องเดียวเลยนี่ ก็หลายคัก
เราไม่ได้ให้ภาษาว่าเท่านี่วะ
ตาแซ่บตาแซ่บ
ตับมันใส่ตก
สุดแซ่บน้ำปลาเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อ
ให้ภาษาแล้ว
มัน
หลังจากอันหั่นปลาแล้วเฮากา มาเก็บหัวสิงไค เก็บหัวอีคือเก็บข่าพี่น้อง ปลากระเม็ดก็งามงามมากระถินน้อยโอ้ยพี่น้อง ว่าสิตำข้าวปุ้นกินอยู่เด้ ตำซัวข้าวปุ้นพี่น้อง นี่เฮากะสิเอาหัวอีคือนี่กะไปใส่อัน ต้มยำพี่น้อง ต้มยำปลาหนู
ผักกาบ่ได้เอาไปใส่ดอกน้องเก็บในสวนให้แหละ
แม่นเก็บในสวนทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
งามแต่บ่หัวสิไข่งามแท้งามว่า
ปลาคืองามแท้
งามคือพอลล่านี่แหละจ้า
หัวใหญ่เนาะ
แม่น
หัวใหญ่
ใหญ่
หัวใหญ่คืออัน จนนี่เลยพี่น้อง
ยังไง
หัวจริงคือ หุ่น
มักกะถินจะบักงามแท้เหรอ
งามงามมากระถินนะเอาไปกับอัน
แม่น
ตำ
เคยกินบ่
มักฟางวะ
แม่น
บ่เคยกินได้มักฟางกินได้ซะบ่
กินได้แซ่บก็ได้ กินเม็ดมันคือเม็ดมันก็
ปลาตัวนี้บ่เคยกินเด้อมักฟางพี่น้องมักฟางแดง
บ่ได้เคยกินนะจ้าหมักฟางเอเขาเอิ้นหมากเองว่า ดอกดอกนกยูงบ่หมากเอง คนไทยเอิ้นนะเขาเอิ้นหมากฟางได้
บ่ฮู้เด้
นกยูงอะไรอย่างเจ้านี่แหละ
ตัวแดงๆกันตัว
หางนกยูงเออ ต้นหางนกยูง
ไปไปเอาอันหยังบัดนี้
ค่ะ
ข่าพี่น้อง วันนี้ก็มาเก็บข่าพี่น้องเก็บหัวอีคือแล้วก็มาเก็บข่า
แมน ขาไปใส่โอ้ยขาน้อยตะเปาะ
ข่าอ่อนเอาหัวอ่อนมันแท้
พอบ่สนิ
ถามเจ้าของมาแล้ว
เอา
ถ้าต้มยำซื่อๆพอแล้วล่ะใส่หลายก็มีแต่อันเครื่อง
เนาะ น้อยเดียวก็พอแล้ว มันสิตายมันสิดับขุดหลายๆ
ไปมากดเวียนเฮาก็คือว่ามีเด้น้อยเดียวยังยาเหาะจงไว้ใส่อันหมกไก่นะ หมกไก่ก็สิเฮ็ดมื้อใดก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเป็นมันแล้วบ่หมกไก่ข้อย
จะเป็นหมันแล้วจ้ะ กล้วยก็งามงาม
มะกล้วยก็งามงามเลยพี่น้อง โอ้ยบัดสุกตอนนี้สิเอ็ดข้าวต้มมะกล้วยอยู่ดอกนี่สุกทันห่อข้าวอยู่บ่เนาะ
บ่ทันดอก
ทันเดี๋ยวแกงหน่อยก็ตัดแล้วก็สุกแล้วนี่
ทันนะ
เครือพุ่นสิทันนี่
เนาะเครือนั้นแล้วสิทำตอนมีหางนกก็
บ่บ่เครือนี้สิทันก่อนหมู่ให้ตรงก่อนหมู่ เครือใหญ่ใหญ่พี่น้อง หางนั้นมีหางนกพร้อมพี่น้องสิกล้าตัดอยู่บ่ <laughs> คือสิบ่กล้าตัดดอกมีหางนกอยู่ นะ งามงามกล้วย ไม่แล้วไปพอแบบเก็บผักอยู่โอ้ โอ้ยเจ็บพละ <laughs> พี่น้องมึงคาทาโอ้ยทาทางโอ้
ปลายาน้ำมันพี่น้อง
โอ้ย โอ้ แม่ไม่ไม่แม่ครัวเขากับยาน้ำมันพี่น้อง ไม่ได้เปลี่ยนเซฟเด้อโอ้ย <laughs>
ปลาไม่น่าเลย
โอ้โอ้พี่น้องเอ้ยพยานน้ำมัน เรามากระเด็นเด้อ
อีล่ากระย่านมิแพ้อยู่นะพี่น้องเอ้ย อ้ายด้วย
พี่น้องก็เอามาทอดแล้วค่อยเอาไปพัดเลยพี่น้องมันค่อยแซ่บสูตรเจพลาต้องทอดก่อนเด้
เนี่ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาเต้นแฮงแท้ บัดนี้ก็ได้แล้วเด้อได้ที่แล้วก็จะไปพัดพี่น้อง
อืม
ไปเบิ่งตอนพัดกันเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยหอมหอมจน จนจามพิษตามเฟียง <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยแงะดัง นี่บทแซ่บเนี่ยสูตรเจพอลล่า แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง
จ้ะ
นรกกันสวรรค์กึกพุ่นนะ ซอสหอยพี่น้อง ใส่อย่างอีก
เจ็บหน่อยเจ็บหน่อยเสียดายเจ็บหลาย เสียดาย
ใส่หลายกับเปลือง ไม่อย่างนั้น
เออก็ทุกอย่าง
ทุกอย่างที่มีไม่ต้องเอ้ยสูตรเจพอลล่าคือ สรุปคือมั่วเด้อใส่ทุกอย่างที่มี มาพี่น้องไปตัดกินบ่
คือแห้งกันแบบนี้ เป็น
อืม
ไอ้แห้งไฟแห้งพวก
เอาน้ำใส่จังหน่อยเออ
สรสดีหลายแล้วบอก
พอแล้ว
ซอยก็ได้ น้ำตาลจ้า
น้ำตาลพอพอพอหวาน
<laughs> เขากินหวานได้ล่ะ
ผงนัว ผงนัวพี่น้อง
พอละ
เอาใส่หลายสิลน
ผมไม่เล่นสองเล่น ใส่ผักลงไปนะจ๊ะพี่น้อง ใส่เยอะเลยจ้ะเพราะชอบกินใบกะเพรา
หอม กะเพราก็งามงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งไหมเบิ่งใบกะเพรา งามงาม ผัดแล้วก็ไปเฮ็ดต้มยำแล้วไปเนาะ
อืม แล้วเสร็จต้มยำ
ให้ค่อยเหลือไอปีซาบุแล้วแต่ไปเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดก็แซ่บคือกันเลยพี่น้องเอ้ย
แน่ใจว่าแซ่บ
แน่ใจ
สีสันเป็นตะกินขนาดพี่น้องจ๋านี่
โอ้ยพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งนู้น เลิศ สูตรเจ๊พอลล่านะ
เสร็จแล้วเด้อพี่น้องครับเสร็จแล้วบรรยากาศตักใส่จานมีก็เฮ็ดต้มยำต่อแล้วก็ตักไปกินพี่น้อง พี่น้องเริ่มหั่นแล้วเด้อหั่นอันเครื่องต้มยำพี่น้องใส่ข่า ใส่หัวสิงเคอ หัวหอมเฮาบ่มีหัวหอมใหญ่เฮาก็ใส่หัวหอมน้อยพี่น้อง
บ่สิ
เอาเจ้าลงแม่
เอาอย่างลง
เอาอีหยัง
เอานี่แหละเนี่ย มันเอาลง
อืม
เจ้าบ่แม่
อืม กำลังเตรียมเครื่องต้มยำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
แม่น ปลาหอมๆพี่น้องซอยแล้วเด้อ
เตรียมเครื่องต้มยำเมื่อนี้ก็สิกินอาหารไทยเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าวัตถุดิบเราหาเองจ้ะบ่ได้ซื้อจักอย่างพี่น้องจ๋า
แม่น
ไปซื้อแต่เครื่องปรุงน้ำปอกน้ำตาล
ซื้อแต่ชูรสรสดีแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
อย่างอื่นนั่นก็เก็บอยู่สวนนั่นนี่แหละปลูกเอง
ส่วนวัตถุดิบแต่เราก็เก็บเองปลูกเองจ้ะ เซฟค่าใช้จ่าย
ผู้ใดว่างก็สิเอ็ดนั้นอยู่เด้เอ็ดอัน ออมผักขี้เหล็กอันออมผักขี้เหล็ก
กิเล็กยามนี่บ่ ใบมันแก่นะ
เนี่ย โอ้ไปออนก็สิมีหั้นแหละสิเป็นหยัง
ยอดมันบ่
อืม ก็เอายอดมันแล้วมาออม อันเคยไปกินอยู่ไทยพี่น้องออมขี้เหล็กเพิ่นบ่เย็นน้ำแต่ว่าทางฝั่งลาวเพิ่นสิเย็นน้ำเลยพี่น้องเย็นน้ำจนจืดจนบ่ขมพุ่นเด้อ
แม่นแล้วก็แต่ทั้งบ้านข่อยแกงเละได้ตำพร้อมนะ
บ่ค่อยก็ตำคือกัน
บ่ได้แกง อืม
ตำแล้วก็ใส่หนังพี่น้องใส่หนังเค็ม
แม่น
เราก็ใส่อันคือเฮ็ดอ่อมบอนแล้วเราสิมาจี้แล้วก็มาทุบๆแล้วก็สิมาตัดแล้วก็ต้มจนว่าหนังนั้นเปื่อยพุ่นน่ะพี่น้อง
เอาข่อยคือหัก
ซอยหอมๆจะอกหักบ่
ข่อยคือหัก อกหักกันแล้ว
เพิ่นซอยหัวหอมเพิ่นให้พี่น้องโอ้
จ่ายเงินครับไหม
น้องวันนี้พ่อครัวแม่ครัวเขาคือหลายคนแท้ เจ๊พอลาเพิ่นก็เฮ็ดอันผัดซาปลาแต่ว่าไอ้อันพี่สาวเพิ่นก็เฮ็ดต้มยำพี่น้อง
ตอน น้ำเดือดใส่ปลา ยังบ่ข้าว
แม่นพี่น้องน้ำเดือดอันต้องใส่ปลาจังบ่คาวพี่น้อง แต่ว่าส่งสีขาวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยขาวเดียวเบิด บัดนี้ก็ใส่เนื้อปลาพี่น้อง
เนื้อปลาก็เป็นกระแซ่บ ใส่ยังต้อง
แม่น กัดก็สิแบบอันนั้นเนาะต๊อบ
กรุงเทพนี่สามีนี่นี่สองร้อยสี่ห้าตอนได้สองร้อย
สี่ห้าตอนสองร้อย
สองสามร้อย
กรุงเทพอีหยังก็แพง
ปล่อยมันเดือด ต้องคนมันมันสิ อ้าว
พี่น้องสูตรเพิ่นก็ห้ามคนเด้อสิคาวว่าซั้น
ไปซ่อนฟองออกก่อน
แม่นพี่น้องวันนี้ก็ซ้อนฟองออก เพิ่นว่าสูตรเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่คาวพี่น้อง ค่อยว่าคาวอยู่คาวเดียวเบิด
ผ่านผ่านร้านอาหารอยู่ไทยมาสิบกว่าห้านนะ
<laughs> เชฟเด้พี่น้องก็เพิ่นเป็นเชฟอยู่อันไทยพุ่นเด้ เปิดอยู่ไสเกาะ
ทั่วทั่วกรุงเทพจะเป็นจักห้าง หลายห้าง
ตอนคือว่าเห็นเจ๊พอลล่าไปหาเจ้าอยู่อันแถววงเวียนใหญ่
อันนั้นไปขายเครื่องเอง
โอ้
ขายของเอง
นี่พี่น้องหอมหอม
ไม่มีเห็ดใช่เนาะ
แม่นไปเก็บเห็ดแต่ว่าฝนบ่ตกเห็ดบ่ออก ใส่หยังลงไปบัดนี้ น้ำปลาพี่น้อง
หน่อยหนึ่ง
ใส่เกลือหน่อยนึงพี่น้อง เอฟ ซี บางคนถามมาว่าบ้าวภาษาหรืออันมีจุดนี้อยู่เป็นหมู่ก็เริ่มเว้าเก่งแล้วเพิ่นก็เริ่มเว้าอยู่พี่น้องแต่เพิ่นเว้าอันบ่ค่อยดัง เดี๋ยวเพิ่นก็เริ่มดังแล้วแหละ
ผงนัว
ผงนัวพี่น้อง อ้าเนื้อปลาก็เป็นตาแซ่บแท้ มีเห็ดใส่คือสิคักเนาะ พี่น้องเอ้ยเห็ดฟางก็ว่าสิไปเก็บเองหั่นแหละผัดที่นี่ผัดฝนบ่ตกเห็ดบ่ออก
ต้องหวงเอาเลยนัวๆไปเลย
นัวๆ <laughs> ใส่หลายค่อยแซ่บ
เฮ็ดกินต้องใส่มันครบ บ่ใส่แป้งนอกแป้งนัวบ่คือแม่บ่แม่นดอกใส่ซุคน
แม่น
มีผู้มีผู้ใดบ่ใส่
พี่น้องซอสเด็ดก็คือพริกเผาพี่น้อง
ก็สิกลายเป็นต้มยำน้ำข้น
มื้อนี้เฮ็ดต้มยำน้ำข้นเด้อพี่น้องใส่พริกเผาใส่อันนม นมที่พอตบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหอม สีสันก็เริ่มเป็นตากินขึ้นมาแล้ว
บ่ได้ฉีดวัคซีน
พริกเผาสับละเอียด
ป้าพี่น้องสีใส่พริกเผาเป็นตากินน้ำตาลพี่น้อง
ลูกแซวอีนุ้ยไปหยัง
หอมพริกเผา
โอ้ยห้องๆเลยพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าว เอฟ ซี ก็บอกน้ำลายแตกนำมาเลยนี่
ตอนเอาพริกเผาพริกขั่ว ออก
จักหน่อยเนาะ จวด
พอแล้วเพชรคือหยังเด้อ บ่ได้เป็นหีหะหีหะได้
<laughs>
พริกดิบเลยจ้ะตำพริกดิบใส่น้ำ
เจ้านะ โอ้
เผ็ดตามเผ็ดดิสนำ
อืม
มอง
ตำอันพริกอันสดลงไปอีกพี่น้องเอ้ย เผ็ดแท้แน่นอนวันนี้เผ็ดทั้งแซ่บ พ่อครัวเฮากะเดินทางเดินสายอันแต่งกินนี่มาทั่วไทยเลย
ใส่ ใส่นมมัน
ไปเจาะหูหน่อยเถอะ
นมหมูมีโฮ
ใส่นมพี่น้อง นมก็บ่มีหูพี่น้องเอ้ยนมหูน้อย โอ้ย
เทสินะ
พี่น้อง
เดียว
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย
นี่ใส่เป็นน้ำข้นนะ
กลายเป็นต้มยำน้ำข้นแล้วเด้อบัดนี้นะพี่น้อง
ใส่ใบกะเพราเพิ่มความหอม
จวดใบกะเพราเพิ่มความหอมพี่น้อง
สิ
น้ำข้นกับใส่ใบกะเพรากับสิกลายเป็นโป๊ะแตกก็แบบนี้
ส้มเด้
เออกินได้นะ
เอาซีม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 
เพราะฉะนั้นน้ำข้นใส่ใบกะเพรากับสิกลายเป็นต้มยำโป๊ะแตกพี่น้อง
แซ่บบ่ แซ่บแน่นอนเพิ่นว่าพี่น้อง
อืม
มักนาวพี่น้อง ใส่มะนาวจังหอมเด้อแต่ว่าอันใส่มะขามเปียกแล้วยันบ่ค่อยหอมปานใดพี่น้องก็เลยใส่มะนาว โอ้ยพี่น้องเอ้ยหอมเด้เตะดังงุยๆเคียงอยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย
ใส่เบิดเลยจักสม
ตอนนี้มันก็สิเลยบ่ายสิเลยเที่ยงสิบ่ายแล้วบ่นี่ พี่น้องแล้วเด้อบรรยากาศสิได้ตักไปเลยพี่น้อง สิตักใส่หม้อแล้วเด้อแล้วก็ตักใส่ถ้วย <laughs> พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง เชิญเด้อ ร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ผัดซาฝีมือเจ๊พอลล่าพี่น้อง
ผัดกะเพราเว้ยผัดฉ่า
นี่ เอาจะขอผัก
ต้มยำสีมือแบบปรีชานะจ๊ะ
ว่า ต้มยำซีมือไอปีซาพี่น้อง
อาข้าวปุ้นของคนใดเสร็จแล้วนะ
ตัดเอาสุดก่อน <laughs>
ซัวข้าวปุ้น
ตัวข้าวปุ้นของ
แตงอ่อนนะ
ไอ้แตงพี่น้อง
สุดคนเลยก็ล่าง
วันนี้ หลายเซฟพี่น้องอ่ะ
ลายเซฟเป็นคนละอย่างนะพี่น้อง
เนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ให้กินแต่พี่น้องเพราะว่านาทีหลายแล้วกันสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามซองบาร์จูนี่เด้อให้กำลังใจแน่พี่น้อง
โดยขอบใจหลายนะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอได้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า
แน่ โดยแม่น ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำสุโคสุคนเด้อ
โดย โดยสวัสดีจ้าสบายดีจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย